ไม่นะพี่เมฆจัดการคนที่แย่งเอลสูเลยจัดไป เฮ้ย มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะแบบตี้นี้จะเป็นตี้ที่ เอาเรื่องอยู่นะรู้จักโล่นะฮะ โอ้ยโล่เขียวกล้าหยิบเอลสู เอลสู Curse of Death
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ได้เหรอวะไอ้โฟก โฟกน้องรักได้เหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันได้เหรอน้อง
พอไม่ได้ดื่มแล้วไม่มีแรงเลย
เอาดีมันได้เหรอมันช่วยอะไร มันทำให้ยังไง
เฮ้ย เตรียมพร้อมได้
ไปแล้วกูไปแล้ว
ย่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันจะฆ่าผม
อาวุธจะต้องอยู่ต่อไปหลังจากผู้สร้างมันจากไปแล้วเหมือนพ่อลูกกันนั่นแหละ
พี่ได้บูพี่ได้บูพี่ได้บู พี่ได้บู ได้เหรอวะ
ย่า
เอลสุ Curse of Death
เฮ้ย ข้าชอบยิงอัดระยะใกล้ๆมากกว่านะ เฮ้ย
ชวนทะเลาะแบบเนียนๆฮะ ป่าผมมาป่าผมมา
First blood!
แล้วป่าผมมา
เอาดินปืนมาอีกเยอะๆ
เขาเรียกว่าเป็นการชวนทะเลาะแบบเนียนๆ สวยฮะ
เฮ้ย
เขาหิวหลังป้อมนะ
เฮ้ย
มาพี่มา
ลมให้เตียน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไปเวลาแกล้งคน
Dragon and Slayer have appeared.
อุ้ยยังไม่ตีเฮ้ยเวลสี่แล้ว โอ้ยไม่ตายไม่ตาย
An enemy has been defeated.
เอ๊ะ
ปืนใหญ่ได้
เกือบตาย เกือบตายแต่ไม่ตายฮะ เฮ้ยก่อนไม่ เอาก่อน
Dragon has been defeated.
ก่อนใจเย็น ก่อนจะโกรธก่อนจะโกรธ
ย่า
An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
รวมตัว
มาทันปะไอ้โฟกมาทันปะน้อง
Slayer has been defeated.
โจมตี
คีร่าดัก
ข้าชอบยิงอัดระยะใกล้ๆมากกว่านะ
เฮ้ยพี่ได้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 บูพี่ได้บู
ประตูม
พี่ได้บ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ู เราจะเลื้อนไปด้วยกัน
เตรียมพร้อมได้
มาดี มาดี
พอไม่ได้ดื่มแล้วไม่มีแรงเลย
มาดี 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 เมียนติ มาดี กล้าเปล่ากล้าเปล่า กล้าเปล่ามาดี
私の歌に惑わされたのかしら？
อีนิดเดียวไม่ตายแฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาดินปืนมาอีกเยอะ
อยู่บนหมดเลย
ๆระเบิดระเบิด
An ally has been
โจมตี
เฮ้ย
defeated.
เรียวมา
ไอตัวนี้มันเอาเรื่องแล้วเนี่ย มันกล้ากระทำชำเราป่าเราได้ไงวะ เฮ้ย
An enemy has
ระวัง
เอา
been defeated.
พุ่มไม้ด้วย
ก่อน ก่อนมาตรงนี้อะก่อน ก่อนมาอะไรตรงนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นิดเดียวอ่ะ ต้องรับเลนก่อน
Your team has destroyed a tower.
ไอ้บูมัน5 วีนะน้องชาย
An enemy has been defeated.
สวยสวย เอาเว็บไปเลยเว็บไปเลย
An ally has been defeated.
สองตัว โหต้นไม้มา โอ้โหก่อนมาอีก
An ally has been defeated.
เฮ้ยไอ้ชอบปีศาจระยะใกล้ๆมากกว่านะ
มาเยอะไป มาเยอะไปน้อง มาเยอะไป สลับเลยครับ บริสลับมาเลล่ามา ให้กรมันมาว่ะ
ปืนใหญ่ได้ ย่า
คอยเลย
พอไม่ได้ดื่มแล้วไม่มีแรงเลย
อย่างนี้ต้องลาออกจะขอลาออก ไม่ได้หรอกน้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำทรงแรงนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
อะไรอ่ะ มันต้องโดเนทให้ผมดี ทำไมชอบเห็นผมตุยอ่ะ พี่เควินอ่ะ ไม่น่ารักเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ทำเป็นเชิงหนานะ เร็วไหม ทำเป็นเชิงหนานะ
เอาดินปืนมาอีกเยอะๆ
คีราตุยไหม
An ally has been defeated.
An enemy has been defeated.
โคตรเจ็บอะมา
みんなの
ระวังพุ่ม
ดิ
期待には背けないわ。
ไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
โคตรเจ็บอะมาดิ พี่รอให้
みんなの期待には背けないわ。
ยังอยู่
ย่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อาวุธจะต้องอยู่ต่อไปหลังจากผู้สร้างมันจากไปแล้วเหมือนพ่อลูกกันนั่นแหละ
โจมตี คีรา
เอาแท็บออกครับ
เฮ้ย
ショータイム。私の歌に惑わされたのかしら。
เดี๋ยวไม่มีใครออกตัดเลือดเลย นี่เลย
An ally has been defeated.
ลมให้เตียน
เฮ้ย เกตเชิงเรียวม้าเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่าทารุณนิทารอน
ย่า
เจลสู่ออกอะไรดีนะ
ข้าชอบยิงระยะใกล้ๆมากกว่านะ
ดูพี่หน่อย
Dragon has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Slayer has been defeated.
โอ้ย ได้เวลาลงน้ำมันให้ปืนซะหน่อย
เทียบล็อตถูกต้องแล้ว และต่อไปก็ล็อกชิว ไอเดียวมาตัวนี้มันเข้มอยู่นะ เล่นเป็น
เอา
An
อยู่นะกดเลน
ยิงปืนมาอีก
enemy has been
หนุนมา
เยอะๆ
defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
ใช้ได้กดเลนใช้ได้ฮะ
เฮ้ย อาวุธจะต้องอยู่ต่อไปหลังจากผู้สร้างมันจากไปแล้วเหมือนพ่อลูกกันนั่นแหละ
ใจเย็นใจเย็นมันเป็น
Dark Slayer has
จัดว่าเถื่อนเลยดี กว่า
โอ้ยเย่ได้เวลาลงน้ำมันให้ปืนซะหน่อย
been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เตรียมพร้อมได้
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นอย่างเดียวจัดว่าเถื่อนเลยเดียวมาตัวเนี้ย เอลสูฟิกเกอร์ อาร์ตีแล้ว ก็ฟิกเกอร์
Your team has destroyed a tower.
สวยฮะ
ลมให้เตียน
Your team has destroyed a tower.
เอาดิเสียเวลานะมีอันเตียเสียเวลานะมึงเสียเวลานะเว้ย เสียเวลานะเว้ยมึงเสียเวลานะเว้ย
Ultimate.
เสียเวลานะเว้ยน้อง
พอไม่ได้ดื่มแล้วไม่มีแรงเลย
เสียเวลานะน้อง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ราชได้
ล็อกคิว
You have been defeated.
ไอ้เล่นได้เล่นได้พี่เป็นตี รับอยู่รับอยู่รับ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Onslaught.
นิดเดียวน้อง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อุ้ยอุ้ยสวย
Enemy ultimate. Enemy double kill.
รวมกันเราอยู่
ไปถัดแป๊บ บ้านแหกหมดละ
อุ่นเครื่องกันหน่อย
ซูมก็ไม่โดนโอ้
ย่า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อาจารย์ขาดระยะใกล้ๆมากกว่านะ
Bloodbath.
สวย
ย่า
สเต็ปใช้ได้อยู่นะเรียวมา
ย่า หลีกไป
เฮ้ยก่อนใจเย็นก่อนเฮ้ยโอ้โหดูมันดี
ย่าอาวุธจะต้องอยู่ต่อไปหลังจากผู้สร้างมันจากไปแล้วเหมือนพ่อลูกกันนั่นแหละ
ใจเย็น
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้ยเอาก่อน ก่อนตายละ ก่อนโยน
โจมตี คีรา
ก่อน 06อะนะก่อน
ลมให้เปลี่ยน
เพื่อนด่าเรามั้งก่อน เพื่อนด่าก่อนละ สวยโอเมก้าสวยฮะ
Your team has destroyed a tower.
Dragon has been
มีล็อกคิว ทำได้ทั้งวันนะทีเนี้ยมา
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
You have been defeated.
ก่อนว่าวก่อนว่าว
Shut down. An enemy has been defeated.
มาดิมาดิ มาดิมา
An enemy has been defeated.
ไม่
An enemy has been defeated. Legendary.
โอ้แล้วคิวยังไม่ได้กดเลยเฮ้ย วะ คีร่าโดนขโมยบูสองตัวร้อนจัด
เราเกิดมาเพื่อ
สวัสดีครับคนโคราชสวัสดีครับตามมาจากไหนครับเนี่ย